สวัสดีครับอาจารย์อาจารย์คิดว่าในอนาคตใครจะเป็นพระเอกอันดับหนึ่งครับผม
เข้มหัสวีร์ครับ
เอ้าทำไมถึงเป็นเข้มอะครับผม
ก็เขาจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นมานะอย่างที่ผมเคยทำคลิปแล้วว่าในอีก10 ปี เข้มกับมุกเนี่ยจะเป็นพระเอกนางเอกอันดับหนึ่ง
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ตอนที่นั้นที่ผมวิเคราะห์เนี่ยผมวิเคราะห์อนาคตที่ยาวไกล แต่ตอนนี้เข้มเล่นหนังเรื่องหนึ่งซึ่งผมว่าอันนี้ฉายแววแล้วครับคือตอนนี้
อืม ครับ
เข้มเข้าสู่อีกระดับหนึ่งแล้วครับผมดูเรื่องตะวันอาบดาวเนี่ยนะครับหรือแม้แต่โซ่เวรีเนี่ยนะฮะผมว่าก็เข้มก็ยังดีดีมากนะระดับ
ครับผม ครับผม
A ครับแต่ยังไม่ขึ้น
อืม
A บวกครับแต่อันเนี้ย
อืม
ผมว่าเผาขนเนี่ยเป็นหูแบบขึ้น A บวกเลยครับแล้วเขาแต่งหน้าได้เนียนมากเลยนะเข้มในเรื่องเผาขนเนี่ยดูหล่อมากเลยอาจารย์
ครับอาจารย์ อืม
โอ้โหแล้วแบบ แฟนคลับแชร์ในทวิตเตอร์เป็นขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะในช่วงก่อนที่จะเปิดตัว
โหสุดยอด
เผาขน EP 1อ่ะโอ้โหแล้วแบบผมชอบอย่างหนึ่งครับเรื่องมันแต่บางคนก็บ่นๆนะคือเรื่องมันอาจจะคล้ายๆแบบ
อ่า ครับ
ไม่คล้ายเดียวแต่เรื่องเขาเข้มข้นตลอดนะ
ครับอาจารย์
ผมชื่อเข้มคือแบบไปคือพูดนี่คือไปไวมากแบบจับฉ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 ับโอ้โหแบบบางทีดูแล้วก็งงนะฮะ
ครับ ครับ
นั่นแหละผมก็เลยชอบมากโดยเฉพาะฉากเตะต่อยของเข้มเนี่ยนะ
ยังไง
การวาดเท้าการกระโดดเทอะไรเนี่ยเท่อย่างมากเลยนะอาจารย์แฟนคลับเนี่ยฟินกระจายแน่นอนเลยผมเนี่ย รับรองนะฮะ
ครับ
ถ้ามุกดาได้มาดูเนี่ยมุกดาต้องใจอ่อนละลาย
ครับผม <laughs> ครับอาจารย์
นะครับอันนี้มุกนะฮะนั่นแหละนะแต่ทีเนี้ย
ครับ
ของผมเนี่ยนะนอกจากเข้มเนี่ยนะผมก็ยังชอบอีกหลายคนนะเอาเป็นฝ่ายหญิงก่อนครับ
ครับ ใครมั่งครับอาจารย์
ตอนแรกมีคนหนึ่งครับน่าจะชื่อลิลลี่หรืออะไรไม่รู้ว่าผมมักจะ
ครับ
ต้องเล่าถึงนางเอกก่อน คือนางเอกการ์ตูนเนี่ยนะผมชอบเลยอาจารย์
ได้ครับอาจารย์ ครับ
คือปกติอะผมจะชอบคนแบบ แนวคมๆเข้มๆหน่อย
อ่า
เปรี้ยวๆหน่อยซึ่งนางเอกคนเนี้ยเขาจะคมเข้มครับเขาไม่หวานเหมือนมุกดาหรือฐิสาซึ่งอันนั้นผมก็ชอบไงแต่ในมุมของสเปคเนี่ยผมชอบนางเอกสไตล์นี้มากกว่าอาจารย์
ครับ ครับ อืม
แต่สุดท้ายผมก็ยังชอบนางร้ายครับอาจารย์มีนางร้ายคนหนึ่งเป็นแก๊งของคนจีนนะไม่แน่ใจว่าชื่อลิลลี่อ่ะเปิดตัวมาผมก็ชอบโอ้โหแบบดีมากแต่สุดท้ายชอบสุดครับ
ครับผม อื ม
คือปานันครับอาจารย์
ครับ ทำไม
ปานันเนี่ย มาเปิดมาสองฉากคือมาเปิดมาแต่ละฉากก็ร้อนแรงมากนะครับ
ร้อนแรงเลยเหรอ่ะ
พอมา EP 2เนี่ย
ครับ
เขา ใช้คำว่าซ้ำดีว่าซ้ำกับเข้มหัสวีร์เรียบร้อยแล้วอาจารย์
<laughs> ครับผม
บางคนบอกไอ้หลีกทางไปแต่เนี้ยปาหนันชิงหยิบชิ้นปลามันไปก่อนแล้วครับอาจารย์
อ่า คุณปามัน
นะฮะ ผมชอบมากปาหนันเนี่ยแต่ว่าทีนี้ครับอาจารย์
ครับผม
ผมว่าเรื่องนี้นะ ค่อนข้างจะแปลกอย่างหนึ่งคือผมไปดูเรื่องย่อแต่ว่า
ครับ
เขาก็ไม่ได้หินอะไรมากนะคือแปลกมากนะอาจารย์ทำไมเข้มหัสวีร์ถึงไปเป็น แก๊งค้ายาได้อาจารย์
อืมอืมอืม
คือผมไม่รู้ว่าปลอมมาสืบความลับหรืออะไรคือเรื่องยังไม่เฉลยไงแต่พระเอกส่วนใหญ่ต้องเริ่มจากความดีป่ะ
อืม
แต่อันนี้เข้มผมก็ยังไม่เห็นว่าเขาฆ่าใครหรือว่าอาจจะมีฆ่าบ้างแต่ว่าฆ่าเพื่อป้องกันตัวมากกว่า
อืม อืม
แล้วฉากแรกมาปุ๊บเนี่ยที่มีคนจะยิงตำรวจสายตำรวจตายอ่ะเข้มก็ห้ามไว้นะ
อืม
ไม่ทำนะแล้วก็เหมือนเข้มห้ามหลายๆช็อตไว้ไม่ให้เกิดการฆ่ากันเหมือนกัน
อืม
แต่ผมก็ยังงงว่าตกลงเข้มเนี่ยอยู่ในแก๊งแบบแฝงตัวมาหรือเป็นนักค้ายาและกลับใจภายหลังนะอันเนี้ยก็ต้องแต่ผมว่าถือว่าเปิดมิติที่แปลกใหม่นะครับอาจารย์
อืมอืม
นะแต่ผมบอกให้แฟนคลับดูเหอะนะแฟนคลับเข้มเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ชอบแนวหนังบูไม่ต้องอะไรผมบอกเลยครับอาจารย์ดูไปเถอะ
ครับผม ครับอาจารย์
ไม่ต้องดูเนื้อเรื่องก็ได้ดูความหล่อของเข้ม หัสวีร์ก็ได้
อืม
จริงๆ ต้องดูผมบอกว่าแฟนคลับเข้ม หัสวีร์หรือแม้แต่แฟนคลับมุกดาเนี่ยมาดูเหอะ
อ่า
ว่าที่ลูกเขยในอนาคต ว่าที่ของมุกดาในอนาคตเนี่ยหล่อขนาดไหนเท่ขนาดไหนเข้มขนาดไหนท่วงท่าเป็นอย่างไรโหผมว่าครบเครื่องนะครับอาจารย์บอล
<laughs> อืม ครับ ครับอาจารย์
ไม่ดูไม่ได้ครับสำหรับ
ครับผม
สาวกเข้ม แฟนคลับเข้มแฟนคลับมุกดาต้องดูเรื่องนี้ครับ
ครับผม ครับผมได้ครับผม
อาจารย์ อ่ะ ทิ้งท้ายเพิ่มอีกหน่อยผมยังลืมบอกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ เราจะมีสมาชิกนะครับ สมาชิกอันดับที่ ระดับหนึ่งนะครับขั้นหนึ่งเนี่ย
ครับครับ
เราเรียกว่าระดับเข้มตอนแรกอาจารย์บอลปรึกษากับผมว่าระดับอะไรดีระดับโกระดับ
ครับ
silver ผมไม่เอา ระดับเข้มครับอาจารย์บอล
<laughs> ครับ
ระดับสองคือ500ระดับเข้ม50 บาทต่อเดือนระดับสองคือ150 บาทต่อเดือนชื่อระดับเข้มข้น
ครับ
นะคุณต้องเข้มข้นจริงจัง ระดับสามเนี่ยนะ750 บาทต่อเดือนเนี่ยนะพรีเมียม
ครับ
ตอนแรกผมจะตั้งชื่อเข้มมุกครับโอ้โหฟิล์มกระจายแต่เกรงใจก็เลยเปลี่ยนเป็นเข้มข้นมากนะขอมีมอม้าหน่อยละกัน
<laughs> ครับ
ผมต้องขอมีมอมาครับอาจารย์บอล
ได้ครับ
นะ นั่นแหละประมาณนี้ก็อ้อทิ้งอีกตัวละครก็เล่นดีหลายตัวนะคือหนังที่ดีมันจะมีตัวละครหลายตัวที่เด่นอย่างเช่น
ครับ
ออฟชดาพลเนี่ยนะโอ้โหแบบชอบเขามากแบบคือดูเหมือนจะทื่อๆนะคือเขาจะเป็นตำรวจที่แบบ
ครับ
เอาจริงเอาจังจะปราบอย่างเดียวอะแบบดุเดือดจนเจ้านายอะท่านรองอะต้องบอกว่าไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะ
ครับ
แต่บางทีมันเหมือนมีตัวหนึ่งที่จะมาที่ผู้หญิงคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ที่จะมาคู่เขาก็แอบสงสัยเขานะคือเขาทำงานขนาดนี้แต่มันเหมือนจะน่าสงสัยกันคือเรื่องมันผูกปมดี
อ่า ครับอาจารย์ อืม
นะแล้วก็ชอบท่านรองด้วยท่านรองนี่ก็ดูแบบ สุขุมกว่าแต่ก็มีความจริงจังในหน้าที่นะมันมีตัวละครหลายตัวแล้วก็มีการวางแผงหักกันไปหักกันมาเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่ามันเด่น เด่นเด่นเด่นผมว่าแม้แต่ปาหนันเนี่ยไม่ใช่แค่สวยเซ็กซี่นะเธอก็วางแผนที่จะมีกองกำลังของตัวเองไงโดยอาศัยเข้มหัสวีนะผมทิ้งท้ายนิดนึงครับผมชอบฉากนี้นะผมไปเล่าให้กับสาวๆฟังด้วยอาจารย์
อืม ครับ
คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า เข้มเนี่ยก็เผอิญไปเจอ จะไปหามาเฟียแล้วไปต้องไปต่อสู้แล้วก็ตัวเลอะต้องไปอาบน้ำที่บ้านนางเอก
อ่า
แต่ฉากอาบน้ำนี่ก็ไม่มีอะไรหรอกแล้วสุดท้ายพอออกมาปุ๊บโทรเรียกเพื่อนมารับซึ่งเพื่อนเนี่ยก็คือปาหนานที่ซ้ำมาแล้วแล้วก็นั่งรถหรูของปาหนานไปแล้วปาหนานก็แบบคือสไตล์ผู้หญิงอาจารย์ต้องมีความหึงหวงนิดนึงก็จะมาถามว่าเนี่ย
เอาแล้วไง
ชอบไอ้ทนายเหรอคือการ์ตูนเนี่ย
อืม
ชอบเหรออะไรเงี้ย ผมจำไม่ได้ว่าเข้มตอบอะไรอาจจะเหมือนกับว่าผู้ชายก็ต้องมีแบบมีหลายคนเว้ยแล้วเข้มก็ย้อนคำถามไปครับอาจารย์ครับ
อืม
keyword ครับ
อ่า
หึงเหรอ หึงเหรอ รู้บอกว่าปาหนานตอบว่าอะไร
เฮ้ย ตอบว่า
ก็มีนิดนึง
เฮ้ย
คืออย่างนี้ครับอาจารย์
ครับอาจารย์
กึ่งยิงกึ่งพักผมชอบรายละเอียดตรงนี้นะคือผู้หญิงเนี่ยบางทีไว้ฟอร์มไงก็เลยพูดว่านิดนึงแต่ขณะเดียวกันมันมี
ครับ
detail กว่านั้น
ยังไงครับ
คืออาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้
อ๋อ
เพราะว่าผู้หญิงจะพูดต่อมาว่า เพราะทำไมถึงแค่นิดเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันละกัน
อ่า
คือเป็น one night stand เป็นอะไรก็แล้วแต่แต่มันมากกว่า one night stand นะอาจารย์เพราะเนี่ยมันสามชั้นอาจารย์
เขาเรียกว่า friend with benefit ป่ะอาจารย์
ใช่ใช่มันมากกว่านั้นนะคือมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ด้วยคือเขากำลังจะร่วมมือกัน
ครับ
คือจะต้องบอกว่าปาหนันนี่คือเป็นเมียเก็บของผมจำชื่อไม่ได้ สุรวุฒิใหม่กันอ่ะ นั่นแหละแล้วทีเนี้ย
ครับผม
แต่เขาก็เหมือนกับว่าอยากจะครอบครองอะฮะจะบ้าคือผู้หญิงที่มีความทะเยอทะยานน่ะเขาก็จะเหมือนจะร่วมมือกับเข้มเพื่อจะหาทางเสียบแทนตำแหน่งตรงนี้ไง
ครับ อืม
นะครับคือเล่นกับไฟนะผมก็เลยชอบตรงนี้ไงมันกึ่งกึ่งเห็นมี benefit ไงอาจารย์นั่นแหละผมแต่ผมชอบไงเขาลง
อืม อืม อืม
detail คือผมเป็นคนชอบเก็บ detail อาจารย์
โอเค
นั่นแหละนะ ผมเคยทำคลิป เรื่องโปรโมทมหาวิทยาลัยสยามแล้วบอกเรียนอาจารย์บิ๊กคุ้มไงเพราะว่าอาจารย์บิ๊กก็จะเก็บ
อืม
detail นะ detail เล็กๆบางอย่างของแต่ละประเทศ detail เล็กๆบางอย่างของชีวิตซึ่งถ้าคุณรู้คุณก็อาจจะพลิกชีวิตได้นะครับอาจารย์บอล
ครับ ครับผมครับผม
นี่แหละ นะประมาณนี้ครับครับก็
อาจารย์จะทิ้งท้ายอะไรอีกไหมครับ
ฝากติดตามเผาขนนะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 20:30 นนะครับมาเชียร์เข้มหัสวีร์กันนะครับ ครับ
สวัสดีครับ